ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้อยู่กับตั้มทีวีนะครับ บรรยากาศตอนเช้าเช้าหกโมงเช้านะครับผม วันนี้ผมจะมา กู้ตะข่ายดักปลานะครับผม อันนี้ใส่ไว้ในหนองในสระของตัวเองนะครับผม น้ำลึกมากครับผม อ่าจะต้องขี่แกลลอนนะครับผม ผมปักไว้ตรงนั้นนะหลักหนึ่งนะครับ นะ ตรงหลักนั้นนะนะครับ แล้วก็ลากไปนู่น ตรงขาวๆนะครับผม แล้วก็ดึงมานี่นะครับผม ตรงนั้นอาจจะถูกสองตัวนะครับผมที่มองเห็นขาวๆนะครับผม อ่าไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปกู้ให้ดูนะครับผม <coughs> ก็ นี่นะครับ ขึ้นมาเมื่อกี้โอ้ยติด นี่ครับ ที่ลงไปนะครับผม ได้เยอะอยู่ครับ นะครับปลาตะเพียนนะครับผม ตัวหนึ่งก็ใหญ่อยู่ครับ เป็นปลาที่เลี้ยงไว้นานแล้วครับผม <coughs> เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ ในบ่อนะครับผม ก็หนาวนิดนึงนะครับผม ตื่นมาแต่เช้าเลย ไม่ได้ล้างหน้าล้างตานะครับผม <laughs> ก็คือปลา ปลาสลิดที่ถูกนะครับ มันก็จะตายเร็วครับ เป็นปลาอ่อนแอนะครับผม ปลาสลิดนะฮะ ถ้าถูกก่อนก็จะตายเร็ว แต่ว่า ปลาตะเพียนก็จะทนหนึ่งนะครับ ใส่ไว้ทั้งคืนครับผม ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ตายครับ ปลาสลิดจะตายนะครับ มีแต่ปลาสลิดตายนะครับ ปลาดุกก็มีนะครับผม ถูกเหมือนกัน โอเคครับ เดี๋ยวผมขี่รถก่อนกลับบ้านก่อนนะครับผม ปิดยังไงวะ ตัวใหญ่เติบครับพี่น้อง นี่ ปลาคาร์ฟ <laughs> นี่นะครับ ได้โลหนึ่งบอกว่า เดี๋ยวเอานั้นมาชั่ง ครับ ปลาตะเพียนมันสี่ห้าตัวครับ เอาไปปิ้งแล้วตัวนี้ มันสี่ตัว สี่ยังไม่ตื่น ยังน้อยแค่หูเมื่อคืนนี้เพลียมากเลยสลบไปหัวค่ำเลยเมื่อคืน นะครับ ดูในถังเนี่ย มีปลาสลิดด้วยนะครับแต่ว่าปลาสลิดตายครับ